สวัสดีครับพบกับวีมิตซูแล้วนะครับ วันนี้นะครับวีพามาดูนี่เลยครับมิตซูบิชิมิราจตัว Smart นะครับตัวนี้นะครับเป็นปี 2024 นะครับตอนนี้นะครับวีจัดโปรโมชั่นนะครับออกรถเพียง 3,000 บาทนะครับก็พร้อมรับชุดแต่งแบบสเกิร์ตแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะครับสามารถเลือกสเกิร์ตเลือกแบบเลือกลายได้นะครับลูกค้านะครับสามารถออกได้ทุกกลุ่มทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับถ้าท่านใดนะครับดูคลิปนี้แล้วครับสนใจต้องการเป็นเจ้าของรถคันนี้ง่ายๆนะครับสามารถทักหาที่เพจวีมิตซูนะครับหรือโทรที่เบอร์0นะครับ982625151 วีมิตซูนะครับยินดีทำการออกรถของทุกท่านให้เป็นเรื่องอย่างง่ายดายนะครับยังไงแล้วนะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้วีและทีมงานด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้วีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ